สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเมื่อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดพระบวชใหม่นะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขพระบวชใหม่ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะแนวทางของพระบวชใหม่กระลุดนะคะผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันใหม่นะคะ ว่าพระบวชใหม่จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กรารนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าสาธุบุญ
ค่ะ
เอฟ ซีกะถามมาหลายอยู่ครับผม
ว่า อืมว่าสิบ่ให้ <laughs> วันนี้ว่าสิพัก
เอานะครับมื้อนี้เพิ่งได้เดินทางมาหาหลวงพี่นะครับท่านผู้ชม
อืม
อ่า มีเขามีหลุดนะครับเนาะอ่า สูตรของหลวงพี่นะครับ งวดศูนย์เก้ากับศูนย์เก้าตรงๆแบบงวดที่ผ่านมา มาแต่หลักสิบนะครับสูตรหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเก้าไปอยู่หลักร้อยนะครับอ่า
จับคู่ จับคู่ให้บ่ถูก
นะครับ เจ็ดมาหลักสิบอยู่ครับผมนะครับ อ่า แต่ว่าหลักหน่วยบ่มา
อืมบ่มา
หลักร้อยก็ไม่มานะครับมาแต่ หลักสิบแล้วก็ชุดชุดบนชุดล่างนะครับวันนี้จับคู่บ่เขานะครับผม
บ่
อ่ามีเขามีหลุด
เปลี่ยนอืมเปลี่ยนสูตรใหม่ สูตรที่เคยเข้าสามตัวพุ่นน่ะ
ครับงวดนี้เปลี่ยนสูตรไหม
อืม แม่นเปลี่ยนสูตรใหม่ก่อน
อ่าหลวงพี่หลวงพี่ว่าจะให้สูตรไหมนะครับท่านผู้ชม
สูตรมันเคยเข้านะเอามาคำนวณเบิ่งย้อนหลังมันเข้าหรือเปล่า
อ่า ครับ
ก็เลยสิลองให้งวดนี้
อ่าเป็นสูตรที่เคยเข้า
ค่ะ
แม่นเคยเข้าสามตัว
ครับ
ดูดูนะ
อ่าจะให้สูตรนี้
แม่นสิให้สูตรนี้
อ่าอ่า
บ่มาคำนวณย้อนหลังเบิ่งมันเข้า
ครับผม
มันเข้าสองสามงวด
ค่ะ
ครับ
ก็สิเอามาลอง ให้ เอฟ ซี ไปคิดเบิ่ง
อ่า จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืมเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ไปคิดเบิ่ง
แต่ว่าสูตรอ่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสูตรบนของหลวงพี่นี่ก็แม่นอยู่ครับนะครับงวดศูนย์เก้าหลวงพี่ก็เน้นให้ตรงๆ
แต่มัน อืม
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเพึ่งรุดแต่ว่าหลักสิบนี่ก็ถือว่า มามาแต่หลักสิบเนาะหลวงพี่เนาะ
อืม อ่ามันแต่ละงวดมันมาหลักสิบ
อ่า
บ่อยที่สุด
ครับ
สูตรนะแต่มันจับคู่บ่ถูกสูตรมันมาตามสูตรอยู่แต่บ่บ่ได้จับให้เจ็ดเก้านะก็มาตรงๆอยู่
มี ครับ
แต่บ่ได้จับให้คู่นะ
อ่า
ค่ะ
มีเขามีหลุดท่านผู้ชมเอาไหมนะครับเนาะงวดนี้หลวงพี่ว่าสูตรไหมเป็นสูตรที่เคยเข้า
เคยเข้าสามตัวครับพิจารณาเบิ่งซะก่อน
สามตัว อ่า อ่า
อ่าลองเบิ่งซะก่อนก็ได้
เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ หรือผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
อ่าเป็นแนวทางท่านผู้ชม
บ่ให้หลายโต
มีเขามีหลุดบ่ว่ากันนะครับ อ่าหลวงพี่ก็อยากให้ถูกสู้งวดพุ่นละครับผม
โอ้ย
นะครับแต่ว่าบ่มีไผรู้นะครับหลวงพี่ก็บ่รู้หรอกครับว่าจะออกตัวใดนะครับให้ตามสูตรนะครับให้ไปเบิ่งให้ไปเป็นแนวทาง
ให้ตามสูตร
อืมเอาบ่ครับเอานี่ก็ได้นะผมก็ได้ครับผม เอาหลวงพี่นะครับ อ่า
แปดตัวเดียวบ่คะหลวงพี่
แปดตัวเดียวงวด
หลักร้อยแปดตัวเดียว
แปดศูนย์ห้า เอาเลขประจำบ้าวเทาอีกแล้ว ท่านผู้ชม
เนี่ย
ห้าแปด
เน้นตรงๆคือศูนย์ห้า
ครับ นี่ครับ
สูตรเคยมามันต้องมาไหม
อ่า สูตรเคยมาตรงมา
เคยเที่ยว
อ่า มันจะมาบ่ล่ะหลวงพี่
ปีแล้วก็ ฮะ
ศูนย์ห้านี่บอกแกเทียท่านผู้ชม
บ้าก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะอันนี้สูตรใหม่สูตรใหม่
อ่าสูตรไหมสูตรไหม
ลองเบิ่งสูตรใหม่
ครับ ห้าแปดนี่เป็นตัวร่องป่ะครับ
ห้าแปดนี่
โอ้ใส่กรอบไปเลย
ใส่กรอบไปเลย
เอาใส่กรอบไปเลยมันจะออกได้บ่ล่ะครับหลวงพี่
มั่นใจที่สุดแล้วตัวนี้
มั่นใจที่สุดแล้ว
ซาที่ผ่านมานะ
อ่า
ที่ยันสูตรที่มันเคยผ่านมานะ
อ่า
โอ้ยบ่ใส่สีแดงดอกตัวนี้
ครับผม
ตัวรองมากับบ่ไปทางไหนแล้ว
ครับ
มันสามตัวแล้วล่ะ
ตัวใดครับ ตัวใดตัวร่อง
มันลัง ลังเทื่อมันก็ศูนย์แปดห้ากับเป็นว่าศูนย์ห้าแปด
อ๋อกกลับเอาให้ เอฟซีคือให้
กลับเอา
เอฟ ซี อ่ะ
แม่นนิ่น
หมุนเอาท่านผู้ชมแปดศูนย์ห้า
หมุนเอา
ห้าศูนย์แปด
แต่ว่ามันให้หลายตัวมันกับมันมาตามหลักมันแล้วนี่หลักสิบหลักหน่วย
ครับ อ่า ครับ ก็คือเน้นศูนย์ห้าชุดบน
ศูนย์ห้าตัวเดียว
อ่า ตัวร่องคือห้าแปด
แม่น
อ่า สามตัวแปดศูนย์ห้าชุดบน เอาชุดล่างลงพี่
สุดล่าง
ครับ
เก้า
ครับ อ
หนึ่ง
อื
มอืม
ม
นะไม่จะเขียนแล้ว
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์อ่า เอานะครับ คือมีแต่ตัว ถูกใจบ้าวเท่าเถอะเนาะบาทนี่เก้าหนึ่งเด้
เน้นตัวเนี่ย
อ่าเน้นเก้าหนึ่งสาธุหลวงพี่บ้าวเท่าได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อืม
วงให้พร้อม
อ่า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
คำบ่มาเก้าหนึ่งก็คือเก้าศูนย์เลยล่างหมด
ครับ อ่า สูตรนี้เคยเขา
เคยเข้าสามตัว
สามตัว
มันสิมาทั้งบนทั้งล่างเลย
เอานะครับ
อืมค่ะ
เบ้าเท่า นี่ครับท่านผู้ชม
ก็เลยให้ลองเบิ่ง
เดี๋ยวเบ้า หลวงพี่เขียนให้ตัวใหญ่ท่านผู้ชมนะครับ
สิเป็นอะไร
เบิ่งชัดเจนได้ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้อีกที่หนึ่ง นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหลวงพี่ว่าให้สูตรไหม
ย้ำให้ครอบ
ครับ
เม็ดเดียวโลด
อืม
ครับนี่ครับประการนะครับผม อ่า
เห็นแน่ล่ะ
ครับมั่นใจครับ เขียนย้ำเรื่องให้ไหมนะครับผม นี่ครับเขียนย้ำให้นะครับตัวนี้
ตัวนี้บ่
นี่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 มันหมึกบชัดครับ
เม็ดเดียวนี่ค่ะ <chuckles>
เอาชัดแล้วบาทนี่ อ่า
หลักร้อยก็หาใส่เอาบ่มักแปดกันนี่
ครับ อืม
แต่ว่ามั่นใจ ศูนย์ห้า นี่แม่นบ่ค่ะ
ให้เม็ดเดียวนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
เลขประจำเบ้าเท่าเลยเด้ท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้ว่าบ่มักจะบ่มาอีกระบบบาทเนี่ย อ่า นะครับ
บ่ให้กลับเลย
พระบวชใหม่ได้ท่านผู้ชมได้เป็นสูตรใหม่นะครับหลวงพี่ว่าให้สูตรใหม่แต่ว่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนเต็มสูตรเดี๋ยวจะมาหาหลวงพี่อีก
เต็มสูตร แม่น
อ่า รอบหน้าท่านผู้ชมมาหาหลวงพี่รอบหน้าจังลงให้นะครับเพื่อผู้ใดอยากได้เต็มสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน อันนี้เป็นชุดบนล่าง
บนล่างสูตรเก่าอันนี้
นะครับ อ่าหลักร้อยให้แปดนะครับท่านผู้ชมสามตัวแปดศูนย์ห้านะครับเม็ดเดียวคือศูนย์ห้า
มันเคยเข้า
นะครับผมใส่กรอบไปแล้วมันจะออกบอดออกได้บ่หลวงพี่
เอาสูตรเก่าก็ยังใส่กรอบแบบนี้ก่อน
ตี
มันสิไปใส่
ตัวร่องคือหาแปดนะครับเม็ดเดียวคือศูนย์ห้าล่าง เก้าหนึ่งเม็ดเดียวนะครับตัวรองคือเก้าศูนย์ นะครับท่านผู้ชมหาลอตเตอรี่ไว้มาถือใจเบ้าเท่าไทยละได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
สิไปบนไปล่างก็ได้นี่ฮะแปดนี่
ครับผมเออ อืม
เอาสุดน้อยตัวที่สุดเลย
ครับผมเออ เอาเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้นะครับท่านผู้ชม บ่ต้องเอาไลน์มาครับผม
บ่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  ครับสูตรนี้นะ
อืม ครับ
คำนวณย้อนหลังเข้าเต็มๆตัวสามตัวสามตัว
ครับ เป็นสูตรใหม่ นะครับลง
สูตรเคยเข้าที่ปีที่ผ่านมานั่นแหละ
ครับผม อ่า เอานะครับหาผู้มักกลับไปหาลอตเตอรี่นะครับผม
หลักร้อยแล้วแต่ เอฟ ซี สิจับใส่เอาดอกนะ
ครับ
มักตัวใดใส่
แตว่ามักแปด นะครับ แปดศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์ห้า ตัวรองคือห้าแปด นะครับผม ล่าง อ่า ล่างมันใจคู่เดียวคือเก่า ครับ
เพราะมันสูตรนะมันมาทางล่างทางบนมันมา
ครับผม
อันนี้มันสูตรนี้มันสูตรบนโดยเฉพาะสูตร
อืม ครับ
หลักหน่วยหลักสิบอันนี้มันเข้าบนโดยเฉพาะ
ครับ อืม
บนนี้ได้หารมาตรงกันอีก
ครับ
สูตรนะก็ได้
อืมเอานี่ท่านผู้ชม นะครับพระบทใหม่ นะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ หลักร้อยแปดนะครับแปดศูนย์ห้านะครับเม็ดเดียวคือศูนย์ห้า นะครับผมตัวร่องคือหาแปดล่าง นะครับเก้าหนึ่งนะครับตัวร่องคือเก้าศูนย์ นะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปเลย นะครับหลวงพี่
แม่น
ถามักนะครับถาบ่มักเข้ากับเบิ้งไว้ก่อน
ทำ ทำบ่มักก็เบิ่งไว้ก่อน
ถาบ่มักเข้ากับเบิ้งไว้ก่อนท่านผู้ชมเป็นสูตรใหม่อืม
สูตรใหม่
หลวงพี่ว่าสูตรใหม่
แล้วแต่สูตรใหม่
อ่า
มันสูตรนะมันบ่เข้า ที่ให้ก่อนแต่ละเทื่อ
ครับมีเขามีหลุดท่านผู้ชมสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนงวดศูนย์เก้านี่ก็มาตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมามาแต่เจ็ดหลักสิบ นะครับเจ็ดหลักสิบบนถือว่าแม่น นะครับเดี๋ยวจะรอดเต็มสูตรของหลวงพี่นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน สูตรนี้ ต้องจับตามองต้องทาเบิ้งดีๆ นะครับถือว่าเดินดีงวดที่แล้วมาแต่หลักสิบมาเจ็ดงวดก่อนมาศูนย์เก้าตรงๆศูนย์หลักสิบเก้าหลักหน่วยหลวงพี่เน้นให้ศูนย์เก้า เม็ดเดียวเน้นคักเลยมาศูนย์เก้าตรงๆรอว่าสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลวงพี่จะเน้นให้คู่ใด นะครับเอากราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับพอกันคลิปหน้าครับผม
อ่าสุกๆมันๆ
บ่าวเฒ่าสวัสดีครับสาธุครับผม
ค่ะสาธุค่ะให้ได้โชคได้มานำหลวงพี่เด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ